ป้าดเบิ่งแน่ปุงปุยเบิ่งอัน
เออ
เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดคนทำหาปุงปุยเขาลงมาเกี่ยวข้าวนี่เด้อเนาะสภาพ
อ๋อ
เจ้าของนา
ไปหาหมุน
ประธานที่แท้จริงประเทศหยังเนาะพี่น้องทาดินกองเพือง ปุงปุย
ย่อมผมไม่แล้วพู
ติแต่บ่ปั่นข้าวแล้วคือมักลินเพืองแห้งอันนี้นะ
โอ้ ย
เด็ดๆกับบ่ลินเพืองก่อนเลยนี่เนาะกองเพืองตอนเช้าบ่สิมาโดดแล้วแต่ละมื้อนี่
คุยไหม อายไหมแต่สมัยแต่ยังน้อยนะ
หึ โอ้สามีขึ้นจอมบ่ได้ตะลุดลงมา
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพี่น้อง โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปั่นข้าวพี่น้อง ปีนี้สิได้จักสอบเนาะพี่น้องรอลุ้นรอชมเบิ่งพี่น้องเอ้ยปีที่แล้วได้สี่สิบแปดสอบพี่น้อง ก่อนข้าวก็ใหญ่แน่เนาะ
ปีนี้ ปีนี้บอต้าคิดว่าสิได้อยู่หมู่ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปีที่แล้วนี่ได้แต่ สี่สิบ แปดสอบบ่ปีที่แล้ว เอ็ดบาทนี่แค่รถแท้บาทนี่ โอ้ยโอ้ เออ เรื่องยาวเนาะพี่น้อง เรื่องยาวและยัดเข้าเทื่อละน้อย ห่างได้สามศอก สอบบัดสอบอันยาวบาด ลบอ้วนมากนี่บาทคือเข้าหมด อ่า เสียงรถเพิ่นบ่ดังปานใดเนาะพี่น้อง อ่าเสียงรถอ่าบ่ต้าป๊อด ท่อเพิ่นนั่นขาดเด้ ดังฮึบฮึบ เดี๋ยวบ่ต้าสิขึ้นไปเทิงเนาะ ก้อนเข้าใหญ่พี่น้อง ต้องได้แก้ รถเพิ่นก็คือสิหลายปีแล้วรถเพิ่นก็เนาะ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ รถ รถเพแหละ <laughs> มันแค้นเข้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ย แค้นแล้วเนาะต้องได้ดึงเฟืองออกก่อน เออ อันนั้นเพิ่นก็ขาดพุ่นล่ะ สายพานกับปีนแหละ สายพานมันนะ สายพานคือปีนแล้ววะ เออ
อ้าวโธ่
ระวังเสาไฟต่อดาด
สายพานจนปิด <laughs> แหลวแฮงเนาะ
ติดติดเด้อ ได้เลยแกงนี่ เป็นหนักแห้งโหดไม่เคยอ่ะ โอ้ อะไรอะไรอะไร
บ่นุ่งเสื้อแขนยาวบ่คายบ่
ไป
เจ้าหั่นแหละ
ค่อยต้องเจอขยะขายได้
<laughs> บ่นุ่งเสื้อ
ไปต้องเจอขยะใส่อะไรจักดีคือออกแล้วขายลง
เออ มักไผมักมันนั่นเลยเนาะ
เล็งแล้วว่าจักฮะ เล็งไหม
ถือว่าผู้แกงจักนี่ได้นี่ถือว่าแห้งเติบได้นี่
เอาตัดจักจักตัดนี่ตัวนี้แห้งสิกระติก คุ้มเขาแห้งครับผม
โอ้ยตัวเพิ่นบ่ได้มัดนี่แฮงบ่เว้าแหละเนาะ
ดึง ให้มันแกงให้มันอยู่มันจะงัดขึ้นหน่อยหนึ่ง
โอ้
แห้งพวกเนาะ ลบขักอะไรโอ้ ปันพวกปันอยู่บ่หอนเนาะ
แม่นฮอดแล้วบ่
มาช่อยแล้วนี่ว่านี่
ฮะ
มาช่อยแล้วนี่
บ่แล้วลูกเขยเพิ่น
มาช่วยเพิ่น
<laughs>
เอ้า
ยับว่ะ ยอมต่อ
โอเคเนาะเพิ่นปั่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพุ่น อ่าโทษเนาะอ่ามาอ่าตักเข้ากับกังหัดเจาะบาดเนี่ย
สบายดี มาซ้ำใต้พี่น้องมาตักข้าวเพราะว่าจะมีเห็ดกินให้กับเจ้าอยู่เทิงเนาะ
<laughs> โดย
มาตักช่วยกันให้มันเร็วไวเบิ่งแน่งวนพ้นสิมาเนี่ยข้าวคนเขา
ถือว่าเดาพิษพี่น้องเอ้ยบ่ต้าคิดว่าสิได้อยู่ประมาณห้าสิบห้าส
สรุปจากสอบ
สี่สิบ
สี่สิบตัวเทียนแล้วเด้
ทางเทียนแล้วนี่ก็ ว่าสิมีอยู่ประมาณหมู่ห้าสิบลองนับเบิ่งเอาลองนับเบิ่ง
เอาก็ถ้าเพิ่นนับไปจิน้อยน่ะเขายังกองละลายยังบ่ได้ไหลไปซ้ำ
เนาะ ก็สิได้อยู่ประมาณสี่สิบกว่าๆนี่แหละเพื่อเทียนเพื่อหยัง
กระทงนี่มันก็มีแต่สี่สิบปลายได้เห็นว่าได้หาสิบกระทงนั้นสิบไปสอบได้ยังวะปีนี้เห็ดทงเดียว
อืม
ปกติมันก็ได้สำนี้
อ่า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 
พักเบิ่ง เอาเลย
นี่ก็ อ่าซ้ำสิกินเนาะ
นี่ก็เรืออยู่เรือเขาเก่านะเรือจักจักสอบบ่
บ่เบิดดอก
บ่แม่เขาเก่าเขาเรือจักสอบ
เดี๋ยวนี้ แล้วเก้าสอง
เรือเก่าสอบตอนอันเอาไปขายนี่จ้ะ
โห
คล้ายๆกะไปที่เป็นที่แปดเอายังในเหล่าในเก้า
โหเหลือ
เรือเรือสิบแปดสอบเอาไปขายอัน
โอ้ยเนาะซ้ำสิกินซ้ำสิขาย
เจ็ดแปดสอบเรืออีกเก้าสอบเขาเก่าก็ยังเรืออยู่พี่น้องเขาใหม่ขึ้นทับเลยนี่
พอได้กินหรือเห็ดพอได้กิน
แม่นบ่เห็ดขายเห็ดพอได้กิน
รอละ
นี่แหละเรือกินพอได้ขาย
เพราะว่า เอ่อนาบ่อนเดียวพี่น้องเอ้ยก็บ่กว้างปานใด ก็ก็
ได้ขาย
ก็ถือว่าได้หลายแล้วเข้าบัตรอ่าบัตรอันวานเป็นก้านบัตรเข้าปลูกชอบเดียวก็บ่เบิด
เครื่องสอบเขาปลูกเครื่องสอบต่อเขาสี่สิบกว่าสอบนะพี่น้อง
อ่า เข้าเครื่องเดียวพี่น้องบัตรออกมาออกแม่แพร่ลูกออกมาใหม่ได้สี่สิบกว่าศอก
นี่ก็ได้เขาเอ่ยเขาอ่านเนาะพี่น้องมาตักเขาซอยกินแล้วไว้
<laughs> โอ้เนาะ
คนซอยกัน
ฉันนี่ ตาดูนไปอ่าย่อสองคน
ตากับสุกจอมเป็นเพลงนี้รักจ้ะ คนสลดเอาเขาเล่า
บ่ตาบัดแฮงม้ามแปะพุงครับมื้อนี้เนาะเอ้าอ่าสามีนะจับบาดเนาะ
คนอย่าโยนนักร้ายเลยคือว่าไอจนว่าเจ็บเอิบเจ็บคางอยู่นี่
ได้อยู่ดอกเนาะ อ่าได้อยู่ดอกย้อนช่วยกัดเล็กน้อย
ต้องเข้าล่มลง นี่แหละหน่อย
อย่าแต่บืนบ่ได้ <laughs> โน้ยเนาะอ่ากราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ย้อน เบิ่งโงนเมฆนะแต่แม่ยันพ้นมาหามเขาอยู่น่ะแดดแดดแต่ละเป็นโงนมา
อยู่อยู่อยู่ อยู่นี่นะห้ำกับ สิบ่ทันดอกอ่าสิสิบ่ทันห้ำดอกแต่อยู่หน้าพุ่นติ
ไอ้งอย
กองกองเด้อ
เดี๋ยวแล้วก็ให้มันขึ้นเล่าแล้วเนาะ ป้าดเบิ่งแน่ปุงปุยเบิ่งอัน
โอ้
เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดคนทำหาปุงปุยเขาลงมาเกี่ยวเข่านี่เด้อเนาะสภาพ เจ้าของนา
ไปหาหมุน
ประธานที่แท้จริงประเทศยังเนาะพี่น้องท่าดินกองเพือง ปุงปุย
ย่อมผมไม่แล้วพวก
ติแต่บ่ปั่นเขาแล้วคือมักลินเพืองแห้งอันนี้นะ เด็ดๆกับลินเพืองก่อนเลยนี่เนาะกองเพืองตอนเช้าบ่สิมาโดดแล้วแต่ละมื้อนี่
เป็นไง อายไหมแต่สมัยแต่ยังน้อยนะ
หื โอ้สามีขึ้นจอมแทนตะลุดลงมา ลินกับม้านี่แล้ว
แต่ยังน้อยนะเพิ่น
ม้าหาม้าเสียอันน้ำกองเพืองแล้วก็หาเลย
เพิ่นปั้นนี่หมุนบ่ได้นี่ตะกี้ฮะ
มันดุดหลักลี่ได้ ฮะ
ปืนปั้นนี่หมุนมาได้กี่หน่อย
อืม ปุ้งปุ้ยนะสั่งลิ้นเครื่องแต่เว้นเลย
ก็ถือว่า ก็ถือว่าอ่าคือว่าเลยเนาะพี่น้อง คือบางคนนี่แบบเบาต้าไปปั้นกับทพ่อนะบ่ให้ออกจากดีเลยพี่น้องเอ้ยมาหา
แบบ
เขี่ยหาสิได้
เขี่ยหาอย่างนั้น
เอาเขี่ยหาเขาตื้อเลย
โอ้ยมันเหี่ยก็ไปให้ไก่เป็ดกินเหรอเนาะสิเป็นหนับเอาทุกเม็ดทุกตาใช่ล่ะ
อ่า เขี่ยหาเบิ่งก็โอ้ยรถเจ้านี่บ่คักเด้อบ่แหละอ่ามีเขาตึงเอ้าว่าจะไม่ ออกจากก้อนเลยก็บ่ได้เนาะ
แม่นอะไร
ไปไป
อ้าวไป จะมีเป็นมือกล้องให้ สำเร็จเสร็จสิ้น การเฮ็ดนาของปีนี้
ไป
เบิ้งสินับแห่งแท้จริงจะกระสอบ
ใช้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใช้เชือกช็อป
เจ็ด
น่าจะมันพักก่อน
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ อุ้ยนับกระลงแล้ว ถ้าไปนับขึ้นเหล่าแล้วค่ะ
ใช้จากกระปุกห่อไว้เลย
เด้เขาปลูกสอบเดียวเขาหล่อนั่นแล้ว
สอบเดียวกับบ่เบิด
สอบเดียวก็หวานเอาครึ่งเดียว เขาปลูกครึ่งสอบ
หรือสวกสวกเล็ก
เอาไปได้เธอจักสอบมันนี่ รถไถบืนได้บ่
ท่องเที่ยว
สามเที่ยวว่าจัก สี่สิบก็ไปเธอละสิบไปสอบเลย
สองตู้จะไอ้จะหึง
เป็นปอดอักเสบหรือว่าจักไอนะ
ไปเท่าแห้งคัก ไปเท่าพอดีเลยไปเท่า
<laughs> ไอเป็นเขาเอิ้นปอดอักเสบเรื้อรังเลยได้อค่ะ ซาเฮาเป็นน่ะจนได้ไปกินยาอันหงหมอพู้นแหล้ว
พอซอย
แปด
ไปซอยยากเลย
สี่ สิบห้า
พอบ่
สิบห้าชอบ
มันหักบ่
อีกสอบหนึ่งเนาะ
อีกสอบหนึ่ง
สิบห้า สิบหกอ้าวรถ
บืนคันคันก็ได้
รถคันแรกสิบหกสอบเดี๋ยวสินับไปนำรถแล้วมันจะไง
พอดีเป็นเท่าไหร่ สิบหกสิบหก
สิบหก
สิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสาม
สิบหกครึ่ง
เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามแปดเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก สี่สิบหกสอง
สี่สิบหกสอบครึ่ง อยู่ในรถในอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้เข้าเจ้าอีกสองสอบเด้สี่สิบหกสี่เจ็ดสี่สิบแปดค่ะเกือบห้าสิบคือเก่า
หกสี่เจ็ดสี่แปด อ่าสี่แปด
ถือว่าปีนี้เข้าโอเคอยู่เนาะ
แต่ว่า
ได้หลายกว่าปีกายนี่
แต่ว่าปีนี้สอบใหญ่
แม่น
ปีกายนี่เป็นสอบเขียวสอบยังบ่ใหญ่ปานใด
สอบน้อยอ่ะ
ปีนี้ถือว่า
เพราะว่าข้าวปีนี้ถือว่าได้กว่าปีกายอยู่แล้ว
ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย
เห็ดหน้าทงเดียวแต่ก็เกือบซ้ำสองทงคือปีกายนี่กับกระสอบมันก็คนละเบอร์อีก
ตอนตอนนั้นเห็นข้าวปลูกพี่น้องเครื่องโช
แม่น
มัดออกแม่เพลูก
เขาปลูกแล้วนี่หว่านเอาเครื่องอันให้โตให้ใกล้นี่เลย
เนาะ เดี๋ยว ไปพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าอะไรเนาะ และแกขึ้นไป
ไปค้นอยู่เล่าพี่ฮะ
เมื่อเล่า
ซอยกันอยู่เล่าอีก
อยู่เล่าหันมันลำบากแบบมันมันขมังดิ
มันสูงขนาดโตอันเขาฝากเขาเขานี่เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเล่ามันเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง
อ่า อ่า มันขมังไง
ไปยากอยู่ได้อ
ครับเอาเอาเอาบัดนี้เอาจับจับจับไปชูรถก่อน
ว่าแล้วมันนัก <laughs> เอาเอา ระวังมันหนีบมือหนีบแข้งเด้อ หุยแล่หุย <laughs> ร้านก็ซำเบียด <laughs> หมวกคนก็ได้ ร้านสามีก็อายุไล่ๆกันนี่แหละ ร้านรุ่นปีหนึ่ง เป็นลูกเลยก็เลยเอิ้นอัน
ให้ในแต่บ่ไกล
ร้านติ
ได้ก็เป็นวัดไอ้ปวดปวด
ปะไปพ่ออยู่เล่าละ นี่น้อยพี่น้องเล่าเขาก็สิซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวพาส่องเบิ่งเขาที่เหลือ
ถ้ามันบนอันนั้น เขาจะก็ออก
ตรงนี้
อืม
ไข่ไข่ไข่ไก่ก็ลืมเลย
ไปตอก
เป็นไง
แข็งอะไรห้า
มันมืดเนาะทางในบ่เห็นหยังเลยอ่ะ
นี่นะไข่ไก่ได้นะ
ไปจมเข้ามาพี่เราหลุดไม่อะไร
เออข้างในนี่ยังยังยังกินได้อยู่เลย
มันเป็นหยัง
เอาไข่ไก่วานนี่เด้
อ๋อไข่ไก่หนังมันเป็นไข่บ่สมบูรณ์นะ
เอาไว้ต้มยังเหลือในไข่แดงนั่นน่ะ
เอ้ยมันสิเป็นกินอยู่บ่พี่น้อง ไข่บ่อันแข็งแห้งนะเป็นไข่หนังจนเหี่ยวลมเหี่ยวแดด มันยากบนผนักอันนี้เลย
หามเอาพวกพวกไข่นะหามเอาเป็นคู่กัน
นัก มีแต่ผู้อันเป็นหวัดเป็นไอ
กินยาตะโวงมาแห้งไหน มันไม่ได้ผัก ไม่ได้ผักจากมือ
อ้าวเบิ่งลูกเฮานี่น่ะ <laughs> มอมแมมแมงอะไร
กว่าจะเปิดเป็นเวียกอันนี้โหล
<laughs> เอาเบียกข่อยแล้วเนี่ยไปหาสอน้ำมันกองเฟืองนะ มื้อนี้กับซัมได้ไปเล่นแต่เช้าอีกแล้วนี่เบิ่งหน้ามอมแมมหมด ลูกๆเฮานะพากันนอนเฮาพังไว้
ยามัน
เอายันเพิ่นเก็บกินกระดูกได้ เขากินต้มไก่ในยัน
บ่มีอันเกาะบ่ลูกเกาะไว้แน่
ได้เล็กเกาะอะไรเนาะ
แตงโมบ่ได้ไปนะเขาบ่ ไปไป นี่มันไม่ไปมันเมื่อยเกี่ยวข้าวต้องเกี่ยว หลาบแล้วบริดูกันนะ แย่เมื่อแย่มีไป นี่จะกับไข่แตก เข้าไปถึงได้เขาก็ถึงนะ เดี๋ยวผมก็ไม่ได้กันไม่ได้ไล่หลง
เอื้อยกับพี่นางเขาก็ไปหามซอย สเมย์บ่ไหวเนาะเขาเป็นมือกล้องให้
รุดบอก
<laughs> ช่วยกระสอบรถใช่แหละ ช่วยกันหอจึงแล้วไว้บอกว่าไปไปหามก็ยังไปหาม
ต้นน้อยมันเอาไว้ทางเอาไว้ทางนอกก็เขาก็อยาก
ลังพี่น้องสามี
เรียนรอ
น้ำเปล่า
แบบหมูเรียนรอแบบ
เขาเอ้ยน้ำอัดลม
ลังเธอกับพันมัวอ้าวคือบ่ชวนลังเธอก็เว้าว่าเด้แล้ว
คุณเนาะมาละรถที่สอง
ชวนลายเป็นตัวบ่มีอักเขา
ลุยมาผู้เดียวเจ้าเอ้ยห้องข้าวแล้วก็ปั้นซีให้เราเนาะซีเอาเนาะ
รถที่สองหมดบ่หรือว่ายังอีกรอบหนึ่ง
บ่นะเอาให้ดิอันเขานั่นแหละ กินบ่เบิดแล้วมันสิยะถ้าเอารถมาตรงเขานี่เราได้
อืม เออเฮาเราเป็นอันเขาสะเขาเปิดแล้วเนาะ
อืมเขาเปิด
ที่เอาเองแล้วเนาะ
เราเจียวเองแล้วชูเราจะที่ผู้นั่นเลยมันก็เบิดง่ายโอ้
ว้าไปจะพอเดียวเลย
เขาก็สองคนสองคน ยังผู้ชายผู้หนึ่งแหละ
ที่อันชอบนึงก็ได้แหละเนาะ
กันมันไปกรุงเทพก็ยังไม่ได้มันยังไม่ได้เงิน เรายังบ่ฝากเงินให้มัน
เอาเงินแล้วเนาะ
จับจอคอหัก
เออต้นลำไยแม่เฒ่ากำลังได้กินมากเนาะ
เออ
โดนลมใหญ่แล้วมันด้วงเจาะก็เลยได้บักมัน
มันมีแนวที่ ถ้าก็ได้กินปีหนึ่งรถตายซ้ำ เออจะไปตำคำ อันเขาอันนั้นแหละมันแก่นในกกมัน ขนาดเป็นห้าคำยังแก่น
เอาบ่น้ำ
น้ำชมบ่ได้ชื่อมาให้กินน้ำชมแก่ไข่
ซื้อให้เอาบ่กิน
ถ้ามันดีไข่กินน้ำชมมั้ง
ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะจังใดทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะพี่น้อง อ่าตัว อ่าคนเขาเมื่อยเนาะพี่น้องหันใจนำก็บ่อยากทันพี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคเนาะบ๊ายบายพี่น้อง